คณะผู้บริหารบริษัท เอเพ็กซ์ เซอร์คิต ไทยแลนด์ จำกัด ร่วมต้อนรับพบปะพนักงานใหม่ที่เข้ามาเสริมทัพอีกกว่า 1,000 อัตรา พร้อมเดินหน้าผลิตอย่างเต็มกำลังกับยอดสั่งซื้อจากต่างประเทศที่เพิ่มขึ้นมากกว่า 100% ค่ะ
今天啊，我看到有1080位准备加入 APEX，我心里很高兴，但是也很担心。
ก็วันนี้ครับคุณวิวรู้สึกดีใจมากครับที่มีพนักงานประมาณนะครับ1,080 คนครับที่จะมาเข้าร่วมงานกับ APEX ครับ
高兴的是，我们又有一批新的生力军能够来壮大 APEX。
ก็มีในส่วนของกำลังพลที่เพิ่มเข้ามาในส่วนที่ดีใจนะคือมีกำลังพลที่เพิ่มขึ้นมาเพื่อจะมาร่วมงานกับเราครับ
เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 7 มีนาคม 2567 ที่บริษัท เอเพ็กซ์ เซอร์คิต ไทยแลนด์ จำกัด นิคมอุตสาหกรรมสินสาคร ได้จัดกิจกรรมผู้บริหารต้อนรับพนักงานใหม่อย่างเป็นทางการ กับงานผู้บริหารพบพนักงาน ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณบิลโจ ผู้บริหารระดับสูงของบริษัท เอเพ็กซ์ เซอร์คิต ไทยแลนด์ จำกัด พร้อมกับทีมผู้บริหารทุกสาขา รวมทั้งหัวหน้าแผนก และรุ่นพี่พนักงานที่มาต้อนรับพนักงานใหม่อีกจำนวน 1,080 คนในบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเองค่ะ ซึ่งคุณบิวโจได้แสดงความรู้สึกยินดีและดีใจที่มีพนักงานใหม่ได้เข้ามาเสริมทัพเอเพ็กให้เติบโตกับศักยภาพของการผลิตที่จะเดินหน้าแบบไม่หยุดยั้ง พร้อมสร้างความมั่นใจและความเชื่อมั่นให้กับพนักงานทุกคนที่จะก้าวไปด้วยกันแบบทีมเวิร์ก ทั้งนี้คุณบิวโจยังได้เล่าถึงประวัติการทำงานของตนเอง ที่ตั้งใจว่าจะทำให้เอเพ็กยิ่งใหญ่แบบไม่เป็นรองใคร นอกจากนั้นยังมีผู้บริหารและพนักงานที่ได้ขึ้นมาทักทาย ซึ่งทุกคนได้กล่าวต้อนรับพี่น้องพนักงานใหม่อย่างอบอุ่นค่ะ
เป็นคนนำพาเรา เมื่อมีพนักงานเป็นคนนำพาเราก็ไม่หลงทาง ตลอดระยะเวลา 20 กว่าปีของบริษัท บริษัทเติบโตมาเพราะพนักงาน ฉะนั้นทุกคนที่นั่งอยู่นี้เป็นเลือดใหม่ของเราครับ พี่ก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนและขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานนะครับ รักกันมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
กว่า 20 ปีแล้วที่ Apex Circuit Thailand จำกัดได้มุ่งมั่นพัฒนา จนวันนี้ Apex ได้ขยายฐานการผลิตแล้วถึง 4 แห่ง คือสาขาที่ 1 นิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาคร สาขาที่ 2 และ 3 นิคมอุตสาหกรรมสินสาคร และสาขาที่ 4 คือ Apex S ในตำบลนาดี มีพนักงานรวมทั้งหมดกว่า 8,000 อัตรา และขณะนี้ยังมีการเปิดรับสมัครพนักงานใหม่เพื่อเข้ามาเพิ่มกำลังการผลิต ซึ่งหากใครที่กำลังมองหางานดีเงินดี สวัสดิการและ OT ที่ตอบโจทย์ มาสมัครงานกับ Apex Circuit Thailand จำกัด เพียงแค่สแกน QR Code กรอกข้อมูล หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 034-490-537 ต่อ 278 หรือ 631 และ 034-119-225 ต่อ 116 หรือ 742 เอเพ็กซ์ เซอร์คิตไทยแลนด์จำกัดบริษัทผู้ผลิตแผ่นพิมพ์ลายวงจรอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำของประเทศ ที่มุ่งมั่นดำเนินธุรกิจควบคู่กับการทำกิจกรรมเพื่อสังคม พร้อมต้อนรับทุกท่านเข้ามาเป็นครอบครัวของ เอเพ็กซ์ แล้ววันนี้ค่ะ